โลกครับเป็นยังไงบ้างครับสองหนุ่ม
ครับผม
ครับผมอะไรนะครับโทษที
วันนี้เปิดต้น
ก็
เปิดตัว
คริสต์มาสรักโลกอ่าพิเศษยังไงบ้าง
ครับผม
ดีใจนะที่แบบว่าได้มาเข้าร่วมกับการเปิดต้นคริสต์มาสรักโลกครั้งนี้ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ
คะ
ครับผมก็อ่าอย่างที่ทุกคนรู้นะครับที่นี่เป็นศูนย์กลางของแฟชั่นเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นอ่าสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับที่ศูนย์กลางแฟชั่นแห่งนี้จะสร้างความตระหนักรู้ให้เห็นถึงอ่าภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็การรีไซเคิลให้ให้ออกมาไม่สิ้นเปลืองนะครับผม
วันนี้พอเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับสวยสม
สวยมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการใช้ใช้ทรัพยากรได้อย่างมีคุ้มเอ่อคุ้มค่ามากๆนะครับได้มีประสิทธิภาพใช่
สวยครับ ได้ความรู้ใหม่ด้วย ใช่ครับ
มีน้องหมีด้วยวันนี้พิเศษน้อง
ใช่
ใช่
หมีมา
เป็นแลนด์มาร์คให้ฉัน
มาจากเกาหลีเลย
ใช่ครับน่ารัก
อ่า
ส่งตรงมาเลย
มากๆนะครับ ชอบตอนเขาเต้นมาก
<laughs>
เอา
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนมาถ่ายรูปกันได้
ฝาก
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราถ่ายถ่ายกันนะคะคู่เราอ่ะ
แล้วก็ อ่า ถ่ายยัง
ถ่ายถ่าย
ถ่ายถ่ายถ่ายกับน้อง
เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะถ่ายแล้ว
อ๋อถ่าย ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะถ่ายครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวฝากแฟนๆเชิญชวนมาตรงนี้ด้วยครับ
อ่ามาถ่ายรูปเล่นกันได้นะ
ครับผม
เดือนหน้า
ก็ฝากทุกๆคนนะครับสามารถมาถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ได้นะครับนอกจากจะอ่าได้สัมผัสต้นคริสต์มาสแห่งยุคใหม่แล้วเนี่ยก็ยังจะได้สัมผัสความน่ารักของอ่าคุณคุณหมีคนนี้ด้วยนะ
ไปด้วยกองด้วยใช่ครับแล้วก็ใครที่แบบมาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็สามารถช้อปปิ้งต่อได้อีกอะไรเงี้ยครับคือครบวงจรเลยครับผม
ครับ อืม ครับผม
อืม
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ก็
อันนี้คือให้ให้แยกไหมหรือยังไงนะ
ฝากไปเลย วันนี้
ก็คือให้จำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างนี้เลยพี่อาร์แจ้งมาอย่างนี้เอาไปเลย
ใช่ใช่
งั้นจะรบกวนขออนุญาตสองนนคุณเรื่อง
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรด้วยนะ
คือถ้าถ้าเกิดประเด็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวผมขอขอขอละไว้ก่อนนะครับผมพอดีอ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นงานเดี๋ยวเดี๋ยวผมสะดวกแน่นอนนะครับผม
อ่า
ก็คือให้ต่ำแค่นี้
เอ่อมีประเด็นอื่นอีกหรือไม่ครับผมนอกนอกจากใช่ใช่หรือว่า
อ่ะ
หมายความว่า
อ่ะงั้นถามงานคู่เราหน่อย
งานคู่เป็นไงบ้าง
ใช่เพราะว่าก็คือจริงๆหลังจากจบซีรีส์อันนี้ครั้งแรกไหมคะเพิ่งได้มาเจอกันหรือว่า
เจอกันก่อนแล้วเนาะที่งานเอ่อมิฟฟี่เนาะ
อืมครับผมใช่ใช่ครับก็
ใช่ครับ
Feedback หลังที่จบไปก็ยังโอเคอยู่
ยังโอเคอยู่ครับแล้วตอนนี้พวกเรากำลังรอ
ใช่
Special อี พี อยู่เนาะ
ใช่ครับจริงๆแล้วหลังจบงานไปก็ยังมีแฟนๆที่วนกลับไปดูรอบสองรอบสามกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่ครับแล้วก็แฟนๆก็ถามถึง Special อี พี มาเรื่อยๆเนาะ
ครับผมใช่
ใช่ครับ
แล้วจะได้ดูกันตอนไหนคะแฟน
ภายในคิดว่าภายในปีนี้นะครับ
ครับผมคิดว่าเดือนช่วงเดือนธันวาครับแต่ว่ายังไม่ได้ระบุระบุวันแน่นอนเนาะก็ต้องลองทางรอทางแบบดีฮับประกาศออกมาครับ
แล้วงานอื่นๆคู่กันล่ะคะมีมามีมาบ้างยัง
ก็
เอ่อก็เดี๋ยวอาจจะมีเรื่อยๆ
มีเร็วๆนี้เนาะมะรืนนี้เลยงานแรกเลยแล้วก็
มาเรือนนี้อ่าครับผม
ใช่นะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
งานอะไรเอ่ยงานอะไรเอ่ย
ใช่ก็เป็นงานมะรืนนี้แล้วก็จะเป็นเอ่อ
งานอะไรคะ
Special อี พี ครับแล้วก็ของปีหน้าก็จะยังรอดูอยู่
อ่ารู้สึกจะเป็นงาน M-Sphere
อ่าใช่ใช่
เนาะใช่ครับใช่ครับใช่
ก็ของ
หลายหลายหลายๆคนก็เชียร์ว่าบอกว่ามันในนวนิยายมันจะเหมือนมีภาคต่อใช่ไหม
ภาคต่อ
เออคนก็
เออ
ใช่ครับ
ลุ้นว่าจะมีไหมซีซั่นสอง
จะมีไหม
ครับผมตัวผมก็ยังไม่มั่นใจเห
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เหมือนเขาก็พูดอยู่เรื่อย
มือนกันครับ ผมผมก็พูดแซวแซวแซวไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ส่วนตัวก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีนะครับแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของการประสานงานกันทุกฝ่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง
ๆครับผม ใช่ใช่
D-Hub หรือว่าพวกเราด้วยครับ
ก็ฝั่งนี้ครับเขาก็งานยุ่งด้วยทางฝั่งนนท์ก็ยังงานยุ่งอยู่ด้วยครับแล้วก็เอ่อด้วยความที่เป็นภาคต่อซีซั่นสองมันค่อนข้างแบบเป็นพีเรียดย้อนก็ไปอีกมันต้องทำการบ้านค่อนข้างหนักมากของทุกๆทีมครับก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยครับประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ ครับผมครับ ใช่ครับอาจจะต้องใช้เวลา ใช่
แล้วแฟนๆอินเตอร์ล่ะคะแฟนๆอินเตอร์มีไหมเอ่ยใช่แบบต่าง่ชาติอะไรอย่างเงี้ย
ใช เพราะว่า
โอ้ยน่ารักมาก
อ๋อ น่ารักมากครับก็ก็มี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 เรื่อยๆใช่ใช่
ใช่วันนี้ก็ยังมีมาอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่
มีหลากหลายประเทศมาก
อย่างนี้จะมีเป็นแบบ fan meet แฟนอินตรงอินเตอร์ต่างประเทศไหมครับว่าหลายคนก็เรียกร้องเนาะ
ใช่ ไปเมืองนอก
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของไบรท์จะมีนะครับ
ครับผมก็
ไหนลองโฆษณา
<laughs> จริงๆก็ของไบร์ทก็จะมีที่มาเก๊านะครับก็วันที่สิบธันวาคมนี้ครับใช่ครับ
อืมครับผม
เป็นเป็นคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับตอนแรกตอนแรกเออตอนแรกก็จะเป็นงานคู่นี่แหละครับแต่ว่าจริงๆมันมีแบบ มี issue บางอย่างอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าไบร์ทคิดว่าในปีหน้าก็น่าจะมีแบบคู่กันหลายๆประเทศติดต่อมาเพราะว่าจริงๆก็ มีที่ได้ยินมาก็มีหลายหลายประเทศติดต่อมาอยู่ครับใช่สำหรับงานคู่
แต่ยังไม่ได้ confirm
ใช่ครับก็ยังคุยๆอยู่ว่า detail เป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนี้เนาะ
ครับผม
จะมีงานไหนที่แบบว่าใส่ชุดเหมือนในในซีรีส์ไหมคะแบบไทยๆแบบ
ชุดไหนคะ
เผื่อย้อนลึก
ชุดแบบ
อ่าก็ต้องไปรอดูว่า
ย้อนให้ถึงย้อนให้ถึงเออย้อนให้ถึงภาพ
ถอดเสื้อ
งานคงงานคู่จะเป็นยังไงดีกว่าเนาะว่าแบบ
อ่าครับผม ครับผม
ค่ะ
มันเข้ากับทีมงานด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถ้าเราไปย้อนยุคแบบไม่เข้ากับทีมงานก็อาจจะไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่
ครับ ครับผม
ประกอบกับช่วงนี้แบบซีรีส์อะไรไทยๆมันมาเนาะเรารู้สึกไงบ้างคะเพราะว่าของเราก็เป็นไทยๆเหมือนกัน
ก็เอ่อโทษทีคำถาม
ก็
อ่ะรู้แล้ว
รู้แล้วพี่เขาบอกแล้ว
รู้แล้วค่ะนี่สัมภาษณ์คู่อยู่ค่ะพี่อา
เรื่องงานค่ะงานน้อง
ก็ รู้สึกดีครับที่แบบได้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนาะที่แบบ
อาแบบงงตลอด
เอ่อวัฒนธรรมต่างๆหรือว่าการที่แบบว่าแต่งตัวภาษาหรือว่าการรับประทานอาหารการกินอะไรต่างๆในเรื่องที่แบบว่าเออคนที่ดูไปก็จะชอบอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์อีกอันหนึงเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
อ่ะให้ฝาก
โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถึง แฟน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 ๆที่เขาติดตามเราหน่อย
เอาก่อนเลยได้เลย
อ๋อครับผมก็ฝากเอ่ออย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆที่คอย support พวกเราเสมอนะครับแล้วก็แบบเวลามีงานอะไรก็ยังมาหากันอยู่เสมอแล้วก็เวลามีผลงานใหม่ๆก็คอยอัปเดตเสมอครับก็อยากจะขอบขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบสนับสนุนเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกเรื่อยๆนะครับก็ไปพูดไปหมดแล้วนะครับผมก็หวังว่าอ่าจะได้จะได้อยู่กันด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างอย่างมีความสุขนะครับ
แล้วพี่จะไม่แก้ด้วย
ครับผม
โอเคครับขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ